ได้ว่าหลายๆคนคิดว่าในอนาคตข้างหน้าของฉันนะมันน่าจะมีเวลาว่างให้ตัวเองบ้างไหมมีเวลาได้ไปตีกงตีกอล์ฟนะได้ไปเที่ยวเมืองนอกบ้างนะเอ๊ะมันคือนะมีเงินไว้กองไว้สักกองนะเผื่อสบายใจ ทั้งหมดทั้งปวงนี้เราเราเราจะเรียกว่าความฝันนั่นนะ สิ่งที่อยากมีอยากได้ดีกว่าเนี่ยพูดเราฝันเดี๋ยวเราไปเข้าใจว่าไปประกวด Academy ซีซั่นหกซีซั่นเจ็ดนะ คือ ในในในภาษาที่เขาพูดกันนะถ้าคุณมีความฝันนะคุณโฟกัสฝันให้ชัดเจนนะคุณไปให้ถึงฝันนะอะไรประมาณนี้ก็พูดพูดทั่วไปที่เรื่องการการ จูงใจว่าให้จะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยเหมือนหนูดีเนี่ยเขาบอกว่าความสำเร็จของเขานะเขาสามารถโฟกัสไปได้เลยว่าความสำเร็จของเขาคืออะไรเขามองเห็นภาพตรงนั้นเลยนะที่ตรงนี้เหมือนกันเรามองดูว่าเราอยากให้ครอบครัวเราเนี่ยมีความสุขนะทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่ทั้งไอ้ถามว่ามีความสุขก็คือมันต้องมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนาะเงินทองก็ต้องนะพอมีเราไม่ได้ใช้อย่างวุ่นวายมากมายก่ายกองแต่ขอให้พอมีนะและตรงนี้เราก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหมนี่ถ้านี่เป็นความฝันของคุณนะเราอยากจะให้ ecosway เนี่ยเป็นตัวที่ทำสิ่งต่างๆที่คุณอยากมีอยากเป็นเนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้ นะเราเชื่อนะเราเชื่ออย่างนั้นในฐานะที่ผมอยู่ที่ ecosway เนี่ยผมเชื่อว่า ecosway ช่วยคุณได้นะทีนี้ เบื้องต้นมาที่นี่หลายคนอาจจะมองดูว่าที่เราจะมาเนี่ยมันมีความมั่นคงแค่ไหนบริษัทมีที่มาที่ไปอย่างไรถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นไอการที่เราจะให้คนเขาเชื่อได้เนี่ยนะความเชื่อนะ บางคนไม่ค่อยเชื่อนึกออกไหม ต้องต้องบอกเชื่อเหอะบางครั้งไอ้คำว่าเชื่อเนี่ยถ้าเป็นตัวตัวภาษาอังกฤษนะเขาเขาผมไม่ได้เล่นคำนะมันมีคำว่า B E L I E V E believe เห็นไหม believe แต่ถ้าตัว L I E ตรงกลางเนี่ย lie แปลว่าโกหก เพราะฉะนั้นอีกคำว่าเชื่อเนี่ยยังมีโกหกคาอยู่ตรงกลางเลยเหรอมั้ง ก็เลยเอ๊ะตกลงจะเชื่อหรือไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังมี B E มี B E มันต้องมีที่มาที่ไปเนาะ ถ้าเราดูที่มาที่ไปตรงเนี้ยเราถึงจะตัดใจเชื่อได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าไอ้ ecosway เนี่ยที่คุณมองดูตรงนี้คุณเห็นโลโก้นี้นะเห็นโลโก้นี้กับโลโก้นี้ เอ๊ะตกลงอันเดียวกันไหมอันนี้คือโลโก้ของแม่เราที่ตึกนี้เราทำธุรกิจนี้มาสามสิบปีแล้วธุรกิจขายตรงนะขายตรงเครือข่ายแล้วก็ขายสินค้าเฉพาะที่ผู้ผู้ซื้อกินซื้อใช้เพราะฉะนั้นตัว C ตัวแรกของเราคือ consume consumer เราขายสินค้ากับผู้บริโภคเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นเราขายตรงนี้มาสามสิบปีเป็นการยืนยันได้ว่าเรามีประสบการณ์นะ เราไม่ใช่เป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดเมื่อสองสามวัน เรารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะแล้วอะไรบ้างที่เราจะขายเขาได้ คุณรู้สึกว่าตัวเองคุณเป็นลูกค้าไหมเป็น consume ไหมฮะ เป็นไหม นะแล้วเป็น consume แล้วสินค้าที่จะซื้อนี่ ต้องการของดีมีคุณภาพไหม ต้องการไหม นะและพอของดีมีคุณภาพแล้วระหว่างราคาแพงกับราคาที่ไม่แพงเนี่ยคุณชอบแบบไหน ชอบไม่แพงเนาะโอ้แต่นี้เป็น consume ถูกต้องเลย มีมีความว่าต้องซื้อแพงๆไว้ต้องต้องโอ้โหต้องแพงระยับไปฉันจะรู้สึกดูดี
ของดีราคาถูก
เพราะสินค้าในการตลาดเนี่ยมันถูก mark up ไว้จนถูกหลอกมานานนะว่าของดีต้องแพง แล้วเวลาจะแพงไงคนที่บรรยายก็ต้องต้องพูดจนให้รู้สึกว่ามันน่าแพงนึกออกไหม อย่างเช่นเครื่องกรองน้ำตัวเนี้ยเครื่องละสี่หมื่นกว่าเนี่ย น้ำมันมีคุณภาพดีต่อชีวิตชีวิตคุณสำคัญมากมีน้ำเป็นองค์ประกอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โน่นนี่นั่นนั่นนี่แต่ พูดจะรู้สึกว่าน้ำมันสำคัญกับชีวิตฉันมากๆเลยแล้วชีวิตฉันสำคัญมากไหม เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้มันเหมาะที่เราซื้อน้ำนี่ดื่มเข้าไปแล้วจะดีสำหรับร่างกายเราเลยทำให้คนซื้อซื้ออย่างมั่นใจว่าอ๋อมันดีกับชีวิตจริงๆนะแต่ถ้าเกิดไปเจออีกที่หนึ่งแอบบอกว่าน้ำตัวนี้มันก็สามารถทำได้น้ำที่ร่างกายคุณต้องการเหมือนกันแต่ราคาเพียงแค่ สามพัน บาทเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า มันดีจริงเหรอ
อืมทำไมถูกจัง
เออเพราะฉันจะซื้อตั้งสี่หมื่นนี่นี่มันแค่สามพันมันใช่หรือเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละมันเลยทำให้คอนซูมหลายคนก็เกิดความรู้สึกว่า ถ้าของดีต้องแพงแต่ถ้าเกิดมาเจอของที่ดีและราคาไม่แพงเนี่ย น่าสนใจไหม แล้วเราเป็นบริษัทที่นำสินค้าเข้ามาเรารู้ว่าสินค้าเหล่านั้นถ้าเราซื้อมากๆราคาจะถูกลงไหม เพราะว่าเรามีซัพพลายเออร์จากทั่วโลกนะที่ไปส่งสินค้าเข้ามาที่ ecosway เนี่ย เขาต้องดำรงเรื่องคุณภาพเขาอย่างดีแล้วเขาส่งทีละเยอะๆเพราะเราซื้อทีเราซื้อส่งไปออสเตรเลียไปบราซิลไปไต้หวันไปนู่นนี่นั่นเยอะแยะ เมื่อกันเราซื้อเยอะราคาจะได้ถูกลงไหม พอถูกลงแล้วบังเอิญเจ้าของธุรกิจเราเจ้านายผมที่มาเลเซียเนี่ยเขาเป็นคนที่อยากคืนกำไรตัวนี้กับผู้บริโภค จริงๆแล้วผู้บริโภคน่าจะได้ใช้สินค้าที่ดีราคาไม่แพงนะ นี่คือสิ่งที่ควรจะมีควรจะเป็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจึงใช้คอนเซปต์นี้เป็นตัวนะสร้างธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาว่าขายสินค้าดีแต่ไม่แพง เพราะถ้าคุณไปที่มาเลเซียคุณจะเห็นสินค้าโอ้โหเป็นพันรายการนึกออกไหมแล้วร้านเลิงไม่ต้องสวยเลยนะเปิดร้านมาแล้วเอาโลโก้เนี่ยแปะหน้าบ้านอันเดียวเท่านี้ แต่ร้านเมืองไทยต้องดูดีหน่อยไหม ไม่ดูดีไม่เข้านะบางทีดีเกินไม่กล้าเข้าแพงมั้ง เพราะฉะนั้นที่โน่นเขาขายสินค้าแบบ มีทักษะเรื่องการขายดีมากๆเลยแต่ตอนนี้ร้านค้าที่เราอยู่ข้างล่างมาแล้วเห็นใช่ไหมฮะ ร้านค้าตรงนั้นมีสินค้าสามร้อยกว่ารายการนะ สามร้อยกว่ารายการซึ่งที่โน่นมี หกพัน กว่ารายการมันกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้เรากำลังจะสร้างร้านจะเปิดร้านที่หน้าต่างเงี้ยนะเราจะเปิดนะให้มันมากขึ้น ตอนนี้เราก็เลยอยากขอให้ใครที่สนใจธุรกิจตัวนี้เข้ามาจอยในฐานะที่เนื่องจากเจ้าหน้าที่เรามากไม่ไม่มีไม่พอเนาะเราเลยอาศัยพวกคุณเนี่ยช่วยไปบริหารค่าร้านเราหน่อยนะถ้าคุณทำได้ดีเราให้ค่าขายห้า ห้าเปอร์เซ็นต์โอเคไหม มาช่วยขายของเราหน่อยประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นในธุรกิจของเราตอนนั้นสามสิบปีมันก็เต็มอยู่แค่มาเลเซียเต็มอยู่ที่ออสเตรเลียมันไปไหนไม่ได้หรอกไหมมันอยู่ในภายในประเทศนั้น ทีนี้เราอยากจะขยายเครือข่ายตรงนี้ให้มันไปได้ทั่วโลกมากขึ้นเราจึงเอาเนี่ย E ใส่ที่นี่ เปลี่ยนโลโก้ให้มันทันสมัยหน่อยเป็น e-commerce ecosway เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นธุรกิจที่แนวใหม่ของเราที่สามารถไปอย่างคุณมีเครือข่ายที่ออสเตรเลียได้ คุณไปซื้อของที่ไต้หวัน คะแนนเนี่ยก็วิ่งกลับมาทางนี้นึกออกไหมฮะคุณมีสาขาเป็นว่าเราขยายโอกาสด้วย จากที่เราเคยเต็มอยู่ที่กันแต่ละประเทศ ตอนนี้เราขยายเครือข่ายไปด้วยนะ แล้วธุรกิจทุกวันนี้เป็นธุรกิจ อีคอมเมิร์ซที่สามารถขยายโอกาสทางธุรกิจให้กับคุณโอเคนะ เสร็จแล้วเรามีความคิดว่าเราอยากจะ color your world นะ พอยของเราคือเราอยากจะเติมสีสันให้กับชีวิตของคุณ ทุกวันนี้ไม่ได้ว่าสีสันชีวิตคุณไม่ค่อยดีเนาะแต่อาสีอาจจะมัวมัวมอมอไปเนาะ เราอยากทำสีสันเท่าสมมติมีรายได้อะไรเหลือก็มาโอ้โหเดือนละสักนะสามสี่ห้าแสนเป็นไง ชีวิตน่าจะ happy ไหม นะและทุกวันนี้มีคนที่มีเงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านนะ ถามว่าณเวลานั้นถ้าเป็นของเราบ้างเราก็น่าจะมีสีสันเนาะเอาล่ะเราไปดูต่อนะครับ หลายคนรู้ที่มาที่ไปแล้ว เรามีประวัติเรามีประสบการณ์มาสามสิบปีแล้ว และตอนนี้ถามว่าบริษัทเนี่ยมันมีสายป่านยาวไหมพูดภาษาชาวบ้านคือสายป่านยาวไหม เอ่อเราอยู่ภายใต้การดูแลของเบอร์จายากรุ๊ปเบอร์จายากรุ๊ปนี้เป็นกลุ่มระดับมหาเศรษฐีทาง Southeast Asia ได้เป็นระดับห้า เขามีธุรกิจครอบคลุมมากไม่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เรื่องของเอ่อรีสอร์ทโรงแรมนะเรื่องของการท่องเที่ยว และแม้แต่ออกเนี่ย โลโต้ ที่เป็นเหมือนกับบ้านเราเรียกหวยเนาะใช่ไหมทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแลเพื่อการใช้ภาษาก็คือ take over พวกนี้คือส่วนที่เขาดูแลเรื่องการเงินให้ แต่โลโก้ที่โชว์ให้คุณดูนี่เป็นโลโก้ที่เกี่ยวกับเรื่องของ consumer product เท่านั้นเอง ส่วนธุรกิจหนักๆอุตสาหกรรมต่างๆ เราไม่ได้มาโชว์ที่นี่นะฮะ อันนี้คือภาพหนึ่งย่อยๆของเบอร์จายากรุ๊ปแล้วเราทั้งแม่ทั้งลูกก็อยู่ภายใต้เบอร์จายากรุ๊ปเพราะฉะนั้นคุณสบายใจว่าทางด้านฐานะการเงินของเราเป็นไง มีความมั่นคง สายป่านยาว เรายังอยู่อีกนาน หลายคนเข้ามาแล้วไม่แน่ใจว่าธุรกิจที่เรามาฟังเนี่ยมันจะไปได้สักกี่น้ำเนาะที่มันจะไปได้แค่ไหนเนอะ เราบอกคุณได้เลยว่าเราไปอีกยาว แต่ว่าคุณจะไปกับเราด้วยยาวหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับที่คุณนะครับ เอาล่ะทีนี้ ecosway เป็นทางเลือกที่ดีกว่า ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะตอนนี้ขออนุญาตนำเสนอว่า ecosway นะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า คุณอาจจะมีทางเลือกของคุณอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เรามีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะเพราะว่าทางเลือกนี้ทุกคนมีสิทธิ์เลือกถูกไหมครับ เมื่อเวลาคุณขับรถไปแล้วบอกวันนี้ฟังจากจอสองร้อยสุขุมวิทติดหนักวิ่งไปเพชรบุรีเพชรบุรีก็ติดหนักก็วิ่งออกลาดพร้าว บางครั้งพอบอกเออลาดพร้าวติดหนักทุกคนก็หนีไปที่อื่นนึกออกไหมปรากฏว่าไอ้คนที่ไม่ได้ฟังจอสองร้อยไปลาดพร้าวเพราะทุกคนหนีจากลาดพร้าวไปที่อื่นหมดลาดพร้าวเลยวิ่งโล่งเลย ก็แล้วแต่เพราะทางเลือกตรงนี้มันขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาเนาะตอนนี้เราถือว่าเอาละขอนำเสนอว่า ecosway คือทางเลือกที่ดีกว่า ทางเลือกที่ดีกว่านั้นเป็นอย่างไร คือเรามีสูตรสำเร็จหมายความว่าเราทำแล้วมีการยืนยันแล้วว่าทางเลือกเนี้ยใช่เลย นะแล้วคนที่โชว์ความสำเร็จของเราโดดเด่นมากก็คือไต้หวัน มาเลเซียเองเป็นบริษัทแม่ เปิดธุรกิจนี้ขึ้นมาแต่ตัวเองก็ยังติดอยู่ระบบการขายเก่าๆนึกออกไหม แต่พอเสร็จแล้วไต้หวันเราทำคอนเซ็ปต์นี้ ดูนะไม่กล้าเริ่มที่มาเลเซียนะไม่กล้าเริ่มที่มาเลเซียทั้งที่มาเลเซียนี่เป็นคนขายเก่งนั่นนะนะ แต่พอไปเริ่มแบบนี้ที่ไต้หวันก็คือไปเปิดร้านใช่ไหมเปิดร้านลงทุนได้ทั้งหมดเลยทุกอย่างตั้งแต่ร้านโลกสินค้าหมดเลยหาคนเข้ามาบริหารงานดีเพราะว่าธุรกิจนี้ต้องการให้ซื้อขายง่ายต้องมีร้านเยอะๆถูกไหม ถามว่าทำไมตอนนี้เซเว่นเยอะแยะเพราะเขาต้องการให้ซื้อง่ายๆนะแล้วเราคนซื้อก็ชอบซื้อที่ง่ายๆมีใครชอบซื้อที่ยากๆไหม รู้สึกมันฝ่าฟันดีเนาะมันท้าทาย <laughs> ขึ้นมาขึ้นช้างไปกว่าจะได้ซื้อมาแหมรู้สึกภูมิใจ <laughs> ซื้อง่ายเขาว่าเลยทีนี้เป็นว่าพอไต้หวันสำเร็จแล้วโอ้โหสำเร็จไต้หวันฮ่องกงนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วมาเลเซียก็เป็นไงฉันมีร้านค้าอยู่แล้วเนี่ยห้าร้อยร้านที่มีโลโก้เนี่ยแหม่งเลยนะ มีอยู่แล้วสินค้าเต็มอยู่แล้ว renovate ใหม่เลยปรับระบบใหม่เข้าไปปรับโครงสร้างร้านใหม่ให้เป็นขาวๆเนี่ยเพราะคอนเซ็ปต์เดียวกันหมดเลยนะสีขาว shelf ขาวอะไรต่างๆจากห้าร้อยร้านตอนนี้มีอยู่เจ็ดร้อยกว่าร้านแล้วนะร้านนะไม่ใช่ร้านเจ็ดร้อยกว่าร้าน ปรากฏว่าคนต่อคิวจะขอคิวเข้าเปิดร้านเนี่ยเยอะมากเลยนะต้องรอคิวกัน ทีนี้ประเทศไทยเนี่ยทางแอลมองว่าผมจะเปิด สองพัน ร้านในประเทศไทยนะอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าขึ้นดูว่าการตอบรับตัวนี้โอเคไหมเพราะที่มาเลเซีย ยี่สิบ ล้านคนที่นี่ตั้ง หกสิบ กว่าล้านคนนึกออกไหม ดูแล้วตลาดมันน่าจะว่านะแต่ว่า แอล เนี่ยมาเปิด ecosway ที่เมืองไทยอยู่ สิบ กว่าปีแล้วนะดูยังไม่เคยรู้จักใช่ไหม ที่เพิ่งได้ยินเนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราใช้โลโก้ตรงนี้มาสิบกว่าปีแล้วสิบสามปีแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้หลายคนอาจยังไม่รู้จักเรานะเพราะฉะนั้นตอนนี้แหละนะแต่เราเชื่อว่าที่เราอยู่ที่นี่สิบสามปีก็มีบ้างแหละที่คนรู้จักยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ปัตตานีเราเปิดร้านที่เนี่ยที่ปัตตานีวันแรกที่เปิดหน้าเรามียอดขายถึง สี่แสน บาท เพราะอะไรเพราะว่าคนเขาคอยว่าเมื่อไหร่มันมาอีกวะ ตอนแรกมันมาแล้วมันหายไปเนื่องจากว่าภาวะปัญหาเรื่องบ้านเมืองเนาะ พระเจ้ายังไม่ปลอดภัยเลยมันบิณฑบาตมันนอนหงายพระพระเหลืองกองอยู่กับพื้นนึกออกไหม น่ากลัวมากที่นั่นแต่อย่างน้อยเราถือว่าที่นั่นมีคนรู้จักเขาก็ยังต้องซักผ้าสระผมนู่นนี่นั่นพอเราไปเปิดร้านตัวนี้ขึ้นมาปั๊บนะได้รับการตอบรับดีมากแต่ร้านที่นั่นไม่ได้เปิดสี่ทุ่มมันปิดสี่ทุ่มเหมือนเรานะเขาปิดแค่หกโมงพอแล้ว เพราะขายแค่นั้นพอและปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่และคนไปซื้อนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีสูตรสำเร็จคือทำตามสูตรแล้วที่สำเร็จคืออะไรคือง่าย ง่ายต่อการสร้างเครือข่ายเพราะสินค้าของเรามีหลากหลายวาไรตี้เลยตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าแล้วก็เยอะมากพอที่คนเลือกแชมพูไม่ได้มียี่ห้อเดียวมีแชมพูหลายๆยี่ห้อนะ นะตรงนี้หลายๆยี่ห้อแล้วแต่ใครชอบแบบไหนเลือกเอานะแต่ร้านของเรามันต่างกับร้านที่อื่นตรงที่เวลาเขาเข้ามาแล้วคนที่มาซื้อเนี่ยจะไม่หยิบสินค้าแล้วไปจ่ายเงินแคชเชียร์เลยนึกออกไหม ต้องถามก่อนอีหน้าตาอย่างนี้มันคืออะไรฮึไม่เคยเห็นเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึงต้องการคนที่จะมาจอยร้านกับเราเนี่ยคือต้องรู้จักจุดขายอธิบายพวกนี้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณ ใช้เวลาเข้ามาทำความรู้จักกับเราที่นี่นะมันไม่ยากหรอกเพราะแชมพูก็สระผมแน่เนาะ ไม่ต้องเอ๊ะอะไรนะบำรุงมั้งเนี่ยคงไม่มีเพราะทุกอย่างที่มีอยู่ตรงนี้คือเราเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าคนไทยมีการเรียนรู้เร็วนะแล้วเราจะขยายร้าน สองพัน ร้านแล้วคนคิดดูว่าณวันนั้นเนี่ยเครือข่ายของเราที่เรามีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยจะทำธุรกิจนี้ได้เร็วขนาดไหนนะฮะอันนี้นั่นก็ฝันของแอลที่อยากมีเมืองไทยเนาะ แล้วก็อยากทำเพราะฝันของแอลจะเป็นจริงก็อยู่ที่พวกคุณช่วยกันนะ เอาล่ะทีนี้ ง่ายเพราะสินค้าหลากหลายนะทีนี้เรามาดูว่า สินค้าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ หลายคนอยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แต่การเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยโดยธุรกิจแฟรนไชส์จริงๆแล้วถ้าคุณเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ปั๊บเนี่ยคุณจะลดต้นทุนการผลิตทันทีนะเห็นแฟรนไชส์เคนตักกี้ไหม นะสมมติเรามีร้านเดียวเราขายไก่มาเราซื้อมาจำนวนน้อยนะแต่พอเราซื้อไก่มาเป็นไปไงเป็นแสนตัวเนี่ยน่าน่าจะถูกลงไหม นะพอถูกลงแล้วเขาทำสูตรสำเร็จเลยไก่ของเขาอร่อยต้องเป็นอย่างนี้แป้งเพิ่มต้องเป็นอย่างนี้นะซึ่งคนที่ทำตัวนี้คือแซนเดอร์นะผู้พันแซนเดอร์เขาไปอยู่ในกองทัพสหรัฐแล้วเขาที่เราตัวเองทำไก่อร่อยมาก ออกมาแล้วมั่นใจมากเลยเอาสูตรไก่ที่ขายทั่วอเมริกาเนาะ